ตรงนี้ก็จะพูดถึงว่าเวนิสเนี่ยเราได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพายุนรกเหล่านั้นเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม พวกเราก็สามารถที่จะหยุดมันลงไปได้ แต่มันก็ยังมีอีกที่หนึ่งซึ่งกำลังจะก่อตัวขึ้นมาเหนือพื้นดินในซาร์ดิเนีย และแน่นอนว่าเอลาฟสไวเกอร์หัวหน้าผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ของเรากำลังลงพื้นที่เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นเราก็เพิ่งจะสูญเสียวิทยุส่งสัญญาณไปทั่วพื้นที่ นั่นทำให้เราต้องเข้าไปที่นั่น เพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากสไวเกอร์ก่อนที่จะหยุดพายุนรกนี้ให้ได้
ซาร์ดิเนีย
ซาเนเดีย โอ้โห กระพริบบอกสัญญาณ ว่าช่วยกูด้วย กูติดอยู่ในเรือ โอ้โหเฮ้ยมีคนด้วย แสดงว่าน่าจะมีคนคอยดูแลที่นี่ ดันเรือเข้าไปได้เลย แต่ฉลามเมื่อกี้นี่อย่างกับชาร์กนาโด โคตรโหด มาจริง
มันมาด้วยปะน่ะ
มันต้องมาตามเราอยู่แล้วแล้วว่าเราต้องไปในน้ำเนี่ย
เขียวมาเลย โอ้ kill confirm
ไหนดูสิเห็นออกมาทางนี้ พี่มีอะไรหรือเปล่า มีใบมีอะไรไหม ไม่มีของอะไรเลยเว้ย
เออตอนนี้มันเป็นบังเกอร์ไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีที่เติมวะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเขียนเลยนะ เวลคัม มายินดีตอนยินเดออะไรต้อนรับฮะ
ถ้ากูไปไหนละอ๋อ
ค่อยๆไปท่าน อะไรระวังเลยนะ เสียงซอมบี้มาแต่ไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปืนไซส์เหรอ
อ๋อ เออ ตัวระเบิด ตัวระเบิด
โอ้อือหือ
ระเบิดแรงด้วย ระวังระวัง มาอีกตัว มาอีกตัว
มามามาอีกไม่ยังไม่ยังไม่หมดเยอะเยอะเยอะ
มาอีกมาอีกมาอีก
มีอีกมีอีก เรียบร้อย
โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เสียงหมดแล้ว เป้าหมายอยู่คู่ สิบเอ็ดนาฬิกา
ยังมียังมีมีอีกมี
เป้าหมายมีกระสุนให้เราเพียงพอ
<laughs>
โอ้โห กระสุนเพียบอะ ยังไงต้องเหยียบให้ถูกเลยนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยวอะไรยิงด้านบน อยากรีโหลดกระสุนปืนพกเร็วต้องใช้อีกอันหนึ่งนะ โอ้ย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  ใจเย็นพี่ ใจเย็น
มีลูกศรชี้ให้ไปทางโน้นโอ้โห
ทางบรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยป่าเนี่ย โคตรทะมึงถึง อะไรอะไร ตรงนี้เดี๋ยวผมดูเอง แตกสี่ ระวังระวังระวัง
ไปคุณระวังหลัง
โอ้ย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  นี่ไงเรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อย
เออ
อืมประตูเปิดแล้ว เรียบร้อยสวย
เออ
เดี๋ยวต้อง up level ให้ปืนพกละ reload ช้าชิป เออเฮ้
โอ้ย
อ ซอมบี้ถือปืน
มันเล่นเป็นด้วยเหรออันนั้นอ่ะ
โอ้โหมันน่าจะเล่นเป็นนะ อ้าวมันมันเล่นเป็นแล้วมันก็ร่วงแล้ว
อะไรวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอะไร มันมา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  มันมา
เยอะจังอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวท่านเคลียร์ข้างบนผมเคลียร์ข้างล่าง เออเรียบร้อยประตูเปิด
หมด
นี่แหละที่ที่เราหาเราต้องการแบบนี้แหละ พระแสงปืนต้น
เฮ้ย
โบะ
เข้าหัวเต็ม
ไปไหนน้องชาย
ๆมีป่ามีป่าเอาด้วยเอาด้วยเอ้า
โอ้โห อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
รถรถมาไงวะล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ
อ้าว โอ้โห
อันนี้ดูทรงไม่ใช่ละ
นึกว่าคน รถถังซอมบี้เหรอ
แม่งเลยรถถังนรก เออ
เฮ้ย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 
เราต้องเล่นกับแม่โอ้โห
เฮ้ยนี่ไง
เออนี่แหละเรียบร้อย
ยืนนิ่งๆอย่างนี้เต็มเต็มหัวไปดิ ทำไมของผมซูมแล้วของท่านมันไม่ มันไม่เห็นหัวว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อของผมมาเห็นนะ แล้วเลือดก็จะหมด
ระวังนะอะไรนะระวังมาดิวะมากันเยอะๆขอหลักๆเลยเด่นๆเลย มา เออ
ถ้ามันมีแต่ตัวเดินปกติก็ดีอะแต่ถ้ามันมีตัวยิงตัวอะไรมาด้วยนี่ซวยเลย
ใช่
บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยกระสุนจะหมด
มันอยู่ไหนอ่ะ ผมไม่เห็นมัน
โน่นโน่นโน่นตรงรูปดาวอะตรงรูปดาวอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่แป๊บนึงโอ้ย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 ไปหาเลย เออ ชิบหายละ โอ้ยโอ้ยชิบหายละโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มา โอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ
โอ๊ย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 
อ่ะ โอ้ยโอ้ย เออ ไปไหนละ แตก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  รถถังแตกรถถังแตก
อ้าวรถถังระเบิดแล้วเหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วยังมีเรื่องอีกให้ต่ออีกเหรอเราไปหา
โอ้โห
refill อีกโอ้โห
มันมากันแล้ว
ไปเลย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  รอโหลด refill แรกสักครู่ เอามันเอามันเอามัน
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรอะ
ผมรถไฟรถไฟโอ๊ย
เดี๋ยวผมเล่นแม็กเองมาห้าวแล้วเหรอ ห้าวแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเหรอเจ้าเหรอ เจ้าเหรอเจ้าเหรอ มาดิ
อ้าวมันยังไม่ตายเหรอ โอเค
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถือเอง
สุดซ้ายสุดซ้าย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ โอเคฝากด้วยเท่าไหร่
สุดซ้ายมานะสุดซ้ายมาทางไหนไม่รู้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาอีกมาอีกมาอีก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย เสร็จยังเสร็จยังมันเสร็จยังเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวผมดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมแบกไป ฝากด้วยนะเท่าไหร่ฝากด้วย
ใครยิงกูวะ
ยิงอยู่ด้านหลังอะโอ้ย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  เอาล่ะมา
เฮ้ยนี่ไงได้เม็ดคิดแล้ว
มาสองมาสอง
โอ๊ยอื้อหือ เต็มหัวกูเลย
ระวังนะสุดท้ายหมดแล้วสุดท้ายหมดแล้ว
ระวังระวัง
เราสู้แบบเต็มที่แล้ว สู้แบบสู้ไม่ถอยละเอาจริง เออให้มันเปิดให้ได้เฮ้ย
เติมกระสุนก่อน เติมกระสุนยัง
ยังยังยัง
เนี่ยมาเติมก่อนดิ
ตรงไหนตรงไหน
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
นี่เหรอ โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
อ้าว
เอาแล้ว เอาแล้วอะไรอีกทีนี้ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้พวกขานี่ อ่าได้เลยจัดให้
มันใส่เกราะมาเลย อ่ะดีแล้วบอกให้เติมกระสุนก่อน
เดี๋ยว
อ่าดีนะมันปืนไฟอ่ะ
เออ ประตูเปิดพอดี
ไม่ง่ายเลย
ไม่งั้นแย่เลย ดีนะเราเคลียร์เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ผมลองไปดูแล้วกระดาษกระเดิดไม่มี ดีนะที่มันได้แล้วมันแชร์กันดีแล้วล่ะ
อ๋อ เอ้ย
โอเค
ผ่านแล้วหรือเปล่า
วันนี้โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆ กระชูด
โอ้ยาเนี่ยเนี่ยกินกันเลยเนี่ยกินให้หมดเลยท่าน
กินกันไปเลย
กินเข้าไปเลยนั่นน่ะเออนั่นคนนั่นคน
เอาละอีกแล้ว เออ
โอ้โห อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรดึงไปวะละ
ตัวอะไรอ่ะ
อ่า
โอ้ยลิ
ไอ้กอสมิงโก้
ลิกเกอร์ สนีโก คีเปอร์
คีเปอร์สมิงโก้
มันมีกี่ตัวเนี่ย
มันมีมันมีหลายตัวเลยสมิงกอเนี่ย น่าจะเหลืออีกเยอะนะเทคดาวแม่งเลยมันไส้ โอ้ย
โอ้บานเลย
มาบานเลยเนี่ยแม่งเลย มาบานเลย ออกไม่ได้อีก โอ้เวรเลย เยอะซะด้วย
อะไรพี่น้องอยู่ไหนกัน
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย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 บานเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโหแม่งเลยบานจริงบานจริง ไอ้หายนี่ไง โอ้โหโอ้โห
ผมหมดแล้วหรือเปล่า
เออสวย
อัดหลังแม่งอืม
สวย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 
นี่ไง
ไฟแม่งก็ร้อนก็แรงแล้วเกิน
ข้างบนเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เออเผามันเลยเผามัน
เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่ ไม่ต้องห่วง เผาอะไรมึงจะมาเผาอะไร ท่านก็
มาตอนไหนวะ
ระวังระวังระวัง เยอะไหม
หมดละ
ลุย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 อ่ะซ่อมไฟซ่อมไฟ ลงอีกแล้วเหรอ เกลียดการลงทุกวันเลย
อีกแล้วลงล่างเฮ้ย
ทางไหนทางไหนทางไหน ยังอยู่เปล่ายังอยู่เปล่า
ยังอยู่เงียบ เลย
มาดิวะ ไอเสือสิงสมิงก่อย
เหมือนต้องหยิบอะไรด้วยป่ะน่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องหยิบต้องหยิบ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทนายทนายช่วยเลย โอ้โห สวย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 
อ้าว
แช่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 จนกว่าจะลุก
กดค้างไปแล้ว
เออนั่นแหละสวย โอเคเก็บครบแล้ว
เหมือนมันจะขึ้นมานะ
งั้นก็เดี๋ยวเอาปืนกลล่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
มา อยากล่า อยากล่าก็มาดิ
โอ้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์สมิงโก้เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อะ
น่าจะใช่ ถอยมา อ่ะไม่ต้องเหรอ
โอ้ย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 
เออ ฮะมันมาเหรอ
เออมันมามันมา ทางนู้นทางนู้น เออ
เฮ้ย
พระแสงปืนต้น
ไม่เติมเหรอไรเฟิล
เอาละอะไร เติมเติมข้างในบ้านเลยเติมข้างในบ้านเลย
ไรเฟิลผมหมด อ๋อในบ้านเหรอ
เออเฟสสามแล้วเฟสสามแล้วนี่เวลยี่สิบเอ็ดสวัสดีครับพี่ชายโอ้ยโอ้ย สวยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องมีสติเราต้องมีสติเพราะถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเป็นคนบ้าโอ้ยใครตีปะ ใครตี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 
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะค้อนธานอสปง
อืม
นี่ไง เรียบร้อยสวย
อะไรเนี่ยจรวด missile เหรอ
เอออย่าลืมมาเอากล่องนะท่านไรตรงผมตรงผมตรงผมโอเคครบแล้ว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 อ่าเหมือนเราต้องเอาฟิลไปวางไว้ที่เครื่องอ่ะทั้งหมดสามอัน
อ๋อ โดดสัก
อะไรเอาวางเลย สวย
โอเค
เรียบร้อย
อ๋อ
เออ
อ่ามันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแขกมาแขกมา
เออเป็น
อุ้ยแขกเยอะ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 อุ้ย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 
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ให้เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ให้มันมีมันมี
เออ
เออสวยระวังนะระวังนะเออสวยมันมาเหรอหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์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 เอามาวางตรงนี้เลยหรือได้เลยได้เลย
ชิบหายแล้ว
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
ทางนี้ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มา <coughs> รอบนี้ปืนกลซะด้วยมันละงานนี้โอเคเขาบอกว่าให้เราไปสับสวิตช์ข้างบนอุ้ยหนูเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยกอลัมกอลัมกอลัมสมิงกอสมิงกอชีตังเมโป้งอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับระบบอย่ายุ่งกับระบบโอเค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 
หลังมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ่อ
ข้างล่าง
ข้างล่าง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 
ข้างล่างก็ต้องลงบันไดนี้
ใช่ใช่
เอ้าประตูปิด
อะไร อ่ะประตูปิดเหรอ
เออชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วทันไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดิวะ
ยิงไม่ได้ด้วยไปไงทีนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะทำการบ้าเออนี่ไง
ช่วยยิงได้เปล่าวะเฮ้ยได้อยู่ช่วยยิงจากซอกนี้ได้อยู่
ได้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 เอาเลยเอาเลยเออเออเอาล่ะทีนี้มาเออสวยดาวใช่ไหมดาวใช่ไหมมามาโทเทคดาวเออเออ
มองไม่เห็นเลยอะ
สวย มันจบแล้วมันจบแล้วมันจะจบแล้วมันจบแล้ว
ประตูเปิดยัง
ยัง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  เอาเลยเอาเลย take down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  ยังไม่ได้ take down ยังไม่ได้มงละครั้งไปดิ
ขอช่วยยิงจากข้างบน
ได้ได้ได้ฝากด้วย โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไม่ลงได้นี่หว่า
ท่านเปิดเลยท่านเปิดเลยดูดิมันจะล็อกปะ
เปิดละ
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกสมิงโก้มาไม่แน่นอน มาละ มาดิวะได้เวลาบ้า มา
อืมระเบิดแม่งเลย อันครัวข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรนักหนาหือ หือ โอ้ยโอ้ยอะไรอะไร
ลบลบลบมาลบมา
โอ้ยชิบหายชิบหายผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้ ตายเลยตายเลย
เอ้า ทำไมไปอยู่อะไรตรงนั้น
มาเอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยล่วงมันบอกว่าผมจะ
โอ้โห
recruit next chapter ครับต่อไปแล้วท่านไลท์คือแบบอยู่คนเดียวอ่ะ โคตรน่ากลัวอะไรนะท่านไลท์ว่าอะไรนะ
save แล้ว save แล้ว save room แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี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  ดีเลยดีเลยดีเลยนี่แหละ chapter ต่อไปผมเกิดแน่นอน
อย่าไปหาเข้าใกล้อะไรพวกนั้นอีกนะ
อ่า เออใครจะไปรู้อ่ะว่าจะล่วงขิดเลยเอามาอีกแล้วนะแท่งดวงตายแล้วท่านไลท์ผมว่าได้มีโอกาสได้แยกกันอีกแล้วดูทรง
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
เออเฮ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยท่านไลท์ งานนี้มันละ
โอ้มัน
กล้วยกล้วย อาร์ พี จี งั้นแสดงว่ารอบนี้ผมใหญ่เลยดิ มี อาร์ พีจีด้วยเอาแล้วไปแล้วโจ้เฮ้ยมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว
น่าจะมาเยอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออ
เออ
โอ้ยโอ้ย take down สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้วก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 มาอ้วกมาอ้วกมา อ้วกมาระวังนะ
ขวามาขวามา
ถอนหอ สมิงก้อมาสมิงก้อ
ไปตายละ
นี่ไงโดนไปดิ ยัดหมดอะ
เหมือนมันจะไปที่หอคอยกันเต็มเลย
เออใช่เห็นอยู่ นี่ไง โอ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยใจเย็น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 
เช็คกระสุนจะหมด
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วว่ากระสุนหมดเห็นแล้วเห็นแล้ว มันขึ้นมาหอคอยเพราะมันจะเล่นอยู่แล้ว มันจะเล่นเราอยู่แล้ว เออสวยเฮ้ยอะไรวะเออนั่นไงกูว่าแล้วต้องใช้
หลังมา
อาร์พี จี
เฮ้ยเดี๋ยวนะยิงตรงไอ้สิวมันป่ะยิงตรงสิวมันอ่ะ
อ่าใช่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 ยิงตัวสิวมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ ระวังนะท่านไรระวังนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายละ
เอาเวเลยกระสุนหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา อาร์ พี จี ไปแดก
เอา พี จีไป
เฮ้ยเรียบร้อย ผมยิง อาร์ พี จี ใส่ไปแล้ว
ดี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  สวยสวยสวยรอไว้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 
อืมรู้จักลูกซองผู้ใหญ่บ้านเปล่า
ไม่ใช่อันนี้กระสุนหลวงพ่อโป้งเบอร์สิบแปดนะฮะ อะไร เทคดงเทคดาวอะไร มันมามันมามันมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สมิงก็สมิงก็สมิงก็ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์เอง มา ให้มันจบอยู่ที่รุ่นเราเนี่ยแหละ
อ่า
<coughs> เออ ไปแล้วเอีย ตุ้มนี่ไงพังไปดิ
เราต้องพังหอคอยซาลอนใช่ไหม
โดนลากกลับนรก ใช่ใช่ใช่อันนี้ดวงตาแห่งซารอนอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเอ้ยแล้วเบื่อด้วยนะ อ้าวหมอมา หมอมาตรวจดูซิว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ลากมงลากไม้อยู่ดีป่ะ
ใช่หมอแล้วเนี่ย
หมอจริงเปล่า หมอจริงหรือหมอเก๊ดูดีๆ
อ๋อ
เฮ้ยอาชีพเมนต์ผ่านไอเสือยิงได้เยอะขนาดนี้ไม่ใช่เพราะดวงเพราะกระสุนยังมีเหลืออยู่นิดนึง
เอา
<laughs>